ครับ Good afternoon น้องๆ ตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายสาม วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2012 ก็คาดว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้ว <coughs> ก็จบ หลักสูตร การทำเว็บไซต์ ขอเท้าความอีกนิดนึง ที่พี่ได้ บันทึกวิดีโอ 3 วิดีโอที่ผ่านไป พี่หวังว่าน้องๆคง ได้ อะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับวิดีโอที่ผ่านมา ทำไมพี่ ต้องอยากให้น้องๆทำให้ได้ ก็เพราะว่า ณตอนนี้ การเขียนเว็บไซต์เท่าที่พี่ไปแข่งขันมา ที่โคราชที่อุดร แล้วก็ที่ระยอง พี่ก็พอมีประสบการณ์หลายๆอย่าง อยากจะ เล่าให้น้องๆได้ฟัง มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือ อันดับแรกการ ทักษะ ในการเขียนเว็บไซต์ จะมีแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือ การเขียนโค้ดแล้วก็การดีไซน์ ความสวยงาม สำหรับทีมของพี่ไป ที่ไปแข่ง ชนะระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วได้เข้ารอบไป แข่งต่อระดับชาติ ผลปรากฏว่าพี่ ไปแพ้ทางด้านกราฟิกเขา โค้ด ก็ได้ พอได้ แต่เหลือแค่กราฟิก ดังนั้น จึงอยากให้น้องๆหัดทำ เว็บไซต์ให้เก่งๆ แล้วก็ โปรแกรม Photoshop นี่ก็สำคัญมาก นะครับ
เอาเหรอ
Photoshop สำคัญมาก ลองฝึกทำดู
เอา
พี่เอิญมีอะไรจะฝาก บอกน้องๆบ้างนะ ฮะ อะไรนะ
นอนยังไม่ตื่นเลย
เอาลอง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อย
นอนยังไม่ตื่นเลยครับ ลำบาก ครับก็ขอให้น้องๆมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง ตั้งใจเรียน นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรฝากหรอกแค่นี้แหละ
ก็ขอขอบคุณ ซูมเห็นปากเลย ขอขอบคุณ พี่เอิญกันแล้วกันที่ให้ อวยพรให้น้องๆตั้งใจเรียนสำคัญมากนะครับ ยัง เดี๋ยว ดูตัวนี้ครับเผื่อน้องๆมีแรงบันดาลใจ นี่ก็คือโล่รางวัลที่พี่ ได้ไปคว้ามาทำชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยเรานะครับ ได้ระดับ ชนะเลิศ ระดับภาคการแข่งขัน การออกแบบเว็บเพจระดับปวสนะครับ เห็นไหมครับ ก็อยากจะฝากน้องๆแหละ ที่เป็นห่วงในเรื่อง การเขียนเว็บไซต์นี่แหละตัวนี้ อยากให้น้องๆ ตั้งใจฝึกฝน พี่เชื่อมั่นว่าน้องๆต้องทำได้ และต้องเก่งกว่าพี่แน่นอน ปีนี้พี่ก็เรียน อาชีวะ เป็นเทอมสุดท้ายแล้ว แต่ก็ คงได้เจอกันอีกแน่นอนครับ เพราะว่าพี่ก็มี Facebook อยู่ ว่างๆก็มาทักทายกันได้ เรามาเข้าเรื่องกันเลย นี่นะครับ Facebook พี่ ตรงนี้ นะครับ ก็คือตอนนี้ เหลือแค่ลิงก์นะครับ ลิงก์ ก่อนอื่นเราก็สร้างไซต์สร้างไฟล์ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ นะครับ สร้างขึ้นมา เลือกภาษา HTML ไฟล์แรกที่พี่จะสร้างก็คือไฟล์ประวัติส่วนตัว ประวัติส่วนตัวต้องก่อนอื่นก็แทรก ตารางขึ้นมา ขึ้นไหม แทรกตารางเข้ามา วิธีการผสานเซลล์นะครับ การผสานเซลล์ตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ คุม แล้วก็ผสาน ประวัติส่วนตัว นะครับ พี่จะทำแบบ รวบลัดนะครับ แล้วก็เซฟเลยนะครับ ประวัตินะครับ เซฟ แล้วก็ การศึกษานะครับ การศึกษาพี่ก็จะเซฟพี่ก็จะ สร้างไฟล์ขึ้นมาอีก เป็นไฟล์การศึกษาเหมือนเดิมครับเข้ามา ก็ แทรกตารางเหมือนเดิม กดโอเค ประวัติ การ ศึกษา แล้วก็เซฟ School School นะครับ เซฟ ในที่นี้พี่จะเอาสัก2ลิงก์ก่อน นะครับ ต่อมาวิธีการลิงก์เริ่มแรกลิงก์หน้าหลัก หน้าหลักก็คือหน้านี้นะครับทั้งหมดหน้า index เราก็เลือก browse ไปหาหน้า index ตรงนี้นะครับกดโอเค ขึ้นไหมครับ ปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลาเราลิงก์แบบนี้มันไม่ขึ้นเราก็มาดูที่โค้ด กลับมาดูที่โค้ด แล้วพิมพ์ อะไรครับคำสั่งนี้ a เคาะ href enter แล้ว browse ไปคำว่า index แล้วก็ปิดแท็บ a ปิดแท็บ a นะครับ ปิดตัวนี้ด้วย เรากลับมาดูดีไซน์เห็นไหมครับ มันลิงก์ให้เราแล้ว ต่อจากนั้น เราต้องมากำหนด ตำแหน่ง หน้า index ที่จะ กำหนด target เป็นตัวนี้นะ parent จำได้นะ โอเค ต่อมาประวัติส่วนตัวเหมือนเดิมครับ กลับมาดูโค้ด แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม a a h r e f ครับ enter แล้วก็ browse ประวัติก็คือตรงนี้ ก็ปิด A ครับ แล้วก็การศึกษาก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถ Copy เลย Copy ปึ๊บ ง่ายไหมครับ แล้วตรงนี้เราก็ลบ แล้วก็กด Ctrl แล้วก็ Space Bar มันจะขึ้นมาให้เรา เรากด Browse เป็น School นี้ครับ หรือว่าน้องๆพิมพ์ชื่อไฟล์ที่จะลิงก์ตรงนี้ภายในวงเล็บตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะ แล้วเรามากดกำหนดตำแหน่ง แล้วก็คลิกคลุมประวัติส่วนตัว ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้เรามากดดีไซน์ แล้วเลือก Target เป็น Mainframe นะครับ การศึกษาก็เหมือนกัน เราเลือกเป็น Mainframe Mainframe ตรงนี้ แล้วก็ Copy เลยครับ Copy V วาง แค่นี้ สังเกตดูดีๆครับ โค้ดมันมีนิดเดียวเอง ถ้าน้องๆงงลองรีกลับไปดู แล้ว stop ทำความเข้าใจ ตัวนี้ดูโค้ดนี่ ตรงนี้ โค้ดตรงนี้ น้องๆ stop ไว้ แล้วจดก็ได้ จดใส่สมุดท่องจำ เพื่อที่จะจำโค้ดให้ได้นะครับ กลับมาดู เห็นไหมครับ แค่นี้เสร็จแล้ว เว็บไซต์ ง่ายไหมครับ ลองดูผลลัพธ์ การลิงก์ ดูนะครับ ประวัติส่วนตัว ปุ๊บ มาที่หน้าประวัติ แล้วก็การศึกษาคลิก ปุ๊บ มาที่หน้า อ้าว เดี๋ยวนะครับ การศึกษา คูณ การศึกษา ถูกแล้ว แค่นี้เอง ไม่มีอะไรยาก เกินความสามารถของน้องๆหรอก ที่ ในนามของ รุ่นพี่ก็แล้วกัน ว่าเราพี่เป็นรุ่นพี่ของน้องน้องๆเนาะ ก็ ถ้าเกิด มีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัย ก็ ปรึกษาพี่ได้ ตลอด เนาะ เจอกันก็ทักทายกันได้ เราอยู่ด้วยกันอยู่วิทยาลัยเดียวกันต้องรักและสามัคคีซึ่งกันและกัน นะ โอเคพี่ก็ ขอฝาก จริงๆพี่อยากให้น้องๆทำได้ นะ โอเค รักและคิดถึงน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ